สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ ในวันวิสาขบูชาโลกนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ คุณผู้ชมสำหรับการเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะ ถึงภารกิจการเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสนะคะ โดยในส่วนของการพบกับประธานาธิบดีมาครงนะคะ ได้พูดถึงหารือกันในประเด็นต่างๆค่ะสำหรับประเด็นของฮามาสแล้วก็อิสราเอลเนี่ยฝรั่งเศสมีบทบาทในเรื่องนี้อย่างแข็งขันนะคะ ไทยเองก็ยังคงมีตัวประกันอยู่ ซึ่งยังไม่ทราบชะตากรรม ซึ่งทางประธานาธิบดีมาครงก็เห็นใจค่ะ และพร้อมที่จะให้การสนับสนุนให้มีการหยุดยิงชั่วคราวนะคะ ซึ่งทางประธานาธิบดีมาครงมีไอเดียที่จะใช้โอกาส จากการที่ฝรั่งเศสเองเนี่ยเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2024 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม จนถึง 11 สิงหาคม 2567 ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วก็เชื่อว่ากีฬาเป็นสิ่งที่ทำให้ลืมความขัดแย้งนะคะ รวมถึงขอให้ประเทศไทยเข้าร่วมสนับสนุนเพื่อแสดงเจตจำนงเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อโอลิมปิกในช่วงเวลาดังกล่าว ประเด็นเรื่องของเมียนมาค่ะ ก็ได้มีการพูดคุยเรื่องของความคืบหน้านะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายมาริษ เสงี่ยมพงศ์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปร่วมพูดคุยว่าไทยสนับสนุนให้มีการเจรจานะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในเมียนมาแล้วก็เกิดความสงบนะคะ ซึ่งทางประธานาธิบดีมาครงก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนและช่วยเหลือ ยืนยันที่จะให้การสนับสนุนไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ ในเรื่องของการผลักดัน การยกเว้นการตรวจลงตราเข้าเขตเชงเก้นนะคะสำหรับผู้ที่ถือหนังสือเดินทางธรรมดาของไทยค่ะ ซึ่งอาจจะดำเนินการได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ หลังการเลือกตั้งสภายุโรปในเดือนมิถุนายน 2567 ค่ะสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวระหว่างกันเนี่ยยังคงไม่เท่ากันในช่วง กับช่วงก่อนสถานการณ์โควิด -19 นะคะ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องกันค่ะที่จะร่วมผลักดันในเรื่องของการเพิ่มเที่ยวบินนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยประธานาธิบดีมาครงก็ได้เชิญให้ประเทศไทยนะคะเข้าร่วมในการประชุมทางด้าน AI ค่ะซึ่งฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพนะคะแล้วก็จัดขึ้นในปี 2568 ค่ะ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้เล่าว่าในช่วงที่รับประทาน ช่วงรับประทานอาหารกลางวันนะคะร่วมกับประธานาธิบดีมาครงนะคะก็ได้มีการพูดคุยกันในเชิงลึกค่ะเพื่อที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะของทั้งสองประเทศต่อไปและเป้าหมายต่อไปก็คือการนำนักธุรกิจจากฝรั่งเศสมายังประเทศไทยค่ะในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะโดยท่านนายกเนี่ยได้กล่าวว่าในระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นการพูดคุยที่ได้ประโยชน์อย่างมากรวมถึงงาน Thailand France นะคะ Business Forum ก็ถือว่ายังประสบความสำเร็จได้ดีอีกด้วยถือว่าเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่าและจบภารกิจที่ฝรั่งเศสอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะซึ่งต่อมาในวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ค่ะท่านนายกก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะถึงบทสรุปของภารกิจที่เมืองมิลาโน่นะคะประเทศอิตาลีค่ะโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ได้มีการพบผู้บริหารการเงินธนาคารนะคะนายนิโคล่าโดนิเนลลี่ค่ะของธนาคารอินเทซ่าซานเปาโลค่ะซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ Finance นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงเรื่องความเป็นไปได้ค่ะในการสนับสนุนทางด้านของการเงินค่ะทั้งโครงสร้าง การก่อสร้างสุวรรณภูมิของไทยนะคะได้แก่ที่ภูเก็ตแล้วก็เชียงใหม่ซึ่งก็ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ Green Bond ค่ะเรื่องหุ้นกู้สีเขียวซึ่งก็มีการหารือมานานแล้วคาดว่าจะสำเร็จประมาณเดือนกรกฎาคมนะคะในจำนวนเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหลังจากนั้นค่ะท่านนายกก็ได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สมาคมการออกแบบอุตสาหกรรมนะคะซึ่งก็เคยจัดนิทรรศการในต่างประเทศนะคะแล้วก็ล่าสุดจัดนิทรรศการที่ฮ่องกงเซี่ยงไฮ้นะคะซึ่งท่านนายกเสนอให้ ADI พิจารณาที่จะจัดนิทรรศการในไทยค่ะและในทางกลับกันเนี่ย มิลาโนเองก็เป็นศูนย์กลางของการออกแบบนะคะให้ความหวังแล้วก็แรงบันดาลใจแก่นักออกแบบรุ่นใหม่ค่ะจึงได้พูดคุยเรื่องความเป็นไปได้ที่จะให้นักออกแบบรุ่นใหม่ของไทยมาจัดแสดงนิทรรศการที่เมืองมิลาโนนะคะซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีรวมไปถึงการไปดูสนามแข่งฟอร์มูล่าวันนะคะที่เมืองโบโลญญาสนามแข่งที่มีนักแข่งในตำนานเสียชีวิตครบ 30 ปีทั้งนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าฟอร์มูล่าวันเป็นการแข่งรถที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะคะเรื่องการแข่งขันที่ประเทศไทยและทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นคิดว่าน่าจะได้มีการประกาศข่าวดีต่อไปนะคะโดยสรุปแล้วนะคะการที่จะไปเยือนเมืองมิลาโนที่อิตาลีเนี่ย ก็ได้ผลลัพธ์สำคัญ 2 ประการด้วยกันค่ะคุณผู้ชมได้แก่ในเรื่องของการใช้เกษตรแปรรูปนะคะซึ่งก็ถือเป็นความหวังนะคะในหลายๆปัจจัยซึ่งก็ต้องศึกษาการแปรรูปเกษตรนะคะซึ่งก็จะใช้นวัตกรรมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะซึ่งต้องทำงานร่วมกันค่ะระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรไทยนะคะซึ่งจะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเองนะคะที่ต้องการที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร 3 เท่านะคะภายใน 4 ปีค่ะ 2 ในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจนะคะด้านการออกแบบซึ่งสาธารณรัฐอิตาลีโดยเฉพาะเมืองมิลาโนเองนะคะก็เป็นต้นแบบในเรื่องของการออกแบบนะคะมีโรงเรียนมีบริษัทแฟชั่นเฮาส์ใหญ่ๆมากมายซึ่งเราต้องการให้เขาเนี่ยมาทำการปฏิรูปผลิตภัณฑ์ร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าของคนไทยนะคะรวมถึงผ้าย้อมครามซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะทรงอุปถัมภ์ค่ะนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้พบหารือกับอีกหลายๆบริษัทเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลเองก็อยากจะทำต่อไปแล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ มาต่อกันที่ในเรื่องของแวดวงกีฬากันบ้างค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในปีนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเองค่ะก็ได้เป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาอีกหลายๆรายการนะคะแล้วก็มีรายการหนึ่งซึ่งเป็นรายการที่รัฐบาลเองก็เน้นแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆนะคะซึ่งนายชัยวัชรงค์ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะได้มุ่งสนับสนุนแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาประเทศไทยสู่สากลนะคะเพิ่มขีดความสามารถและพัฒนาศักยภาพด้านการกีฬาของประเทศไทยค่ะโดยมอบหมายให้นายมาริส เสงี่ยมพงศ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะยืนยันถึงความพร้อมของประเทศไทยนะคะในการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬา Asian Indoor and Martial Arts Games นะคะครั้งที่ 6 ในช่วงระหว่างวันที่ 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2567 นะคะณ กรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งคาดว่าการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งนี้ค่ะจะสร้างเงินหมุนเวียนในระบบได้ถึงกว่า 1,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็จะเป็นโอกาสที่จะต่อยอดพัฒนานะคะศักยภาพการกีฬาของไทยให้แข็งแกร่งนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า Asian Indoor and Martial Arts Games เนี่ยคือว่าเป็นมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับที่ 2 นะคะรองจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมค่ะคุณผู้ชมโดยจะมีกีฬาที่ถูกบรรจุแข่งขันเนี่ยจำนวน 36 ชนิดกีฬาหลักนะคะนั่นก็คือวอลเลย์บอลนะคะแบดมินตันมวยแล้วก็แข่งขันกันเพื่อชิง 358 เหรียญทองนะคะแล้วก็ 2 กีฬาสาธิตนะคะก็ได้แก่เทคบอลนะคะกีฬาที่มีความคล้ายคลึงกับฟุตบอลแล้วก็เซปักตะกร้อนะคะแล้วก็ชิง 3 เหรียญทองด้วยกันนะคะแล้วก็กีฬาทางอากาศนะคะชิง 3 เหรียญทองค่ะ ในส่วนของ <coughs> การจัดการแข่งขันนะการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะคุณผู้ชมได้อำนวยความสะดวกแล้วก็เตรียมการจัดการแข่งขันให้ได้ตามมาตรฐานสากลนะคะอาทิสถานที่แข่งขันก็ดีนะคะสถานที่ซ้อมนะคะสถานที่พักนะคะการแพทย์วิธีการเดินทางการจราจรแล้วก็การจัดเตรียมพิธีเปิดปิดแล้วก็การถ่ายทอดสดเป็นต้นนะคะซึ่งก็ได้มีการประเมินในเบื้องต้นที่คาดการว่าการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬา Asian Indoor and Martial Arts Games ของไทยเนี่ยจะมีนักศึกษานักกีฬานะคะมากกว่า 5,500 คนนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะประมาณ 3,000 คนค่ะ แขกผู้ทรงเกียรติประมาณ 700 คนด้วยกันนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติราวๆ 150,000 จนถึง 200,000 คนนะคะ เดินทางมายังประเทศไทยในระหว่างของการแข่งขันนะคะ ซึ่งตัวเลขที่กล่าวมานี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นการประมาณการนะคะ ตัวเลขจากการจัดการแข่งขันครั้งที่ 5 ค่ะ แล้วก็จะสร้างเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณพันกว่าล้านบาทนะคะ ยกระดับให้วงการกีฬาของประเทศเนี่ยเดินหน้าไปอย่างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนกีฬาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศ รวมถึงผลักดันให้ไทยเองเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกในด้านของการท่องเที่ยวเชิงกีฬาแล้วก็กีฬาอาชีพนะคะ โดยท่านนายกเนี่ยภาคภูมิใจนะคะคุณผู้ชมในศักยภาพของประเทศไทยเราค่ะ ที่จะได้นำเสนอในเวทีระหว่างประเทศนะคะได้อย่างหลากหลายทำให้ไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะคะ จัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาในครั้งนี้เชื่อมั่นว่าไทยเองเนี่ยจะสามารถที่จะต่อยอด จากการจัดการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ เพิ่มในเรื่องของประสบการณ์ก็ดีความพร้อมให้กับอุตสาหกรรมกีฬาได้อย่างครบวงจร แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยทางเศรษฐกิจที่จะส่งผลดีต่อประเทศนะคะ ยังมีปัจจัยทางสังคมที่สำคัญค่ะ เป็นโอกาสให้เยาวชนไทยเนี่ยสนใจการแข่งขันกีฬานะคะ มีทักษะเพิ่มขึ้นนะคะ ร่างกายแข็งแรงซึ่งก็จะทำให้ภูมิต้านทานทางด้านสังคมมากขึ้น เป็นคนรุ่นต่อไปที่เข้มแข็งในสังคมอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมดิฉันได้เล่าถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดถึงความเป็นไปได้นะคะ ที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็มีความเคลื่อนไหวอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการพบหารือกับผู้บริหารฟอร์มูล่าวันค่ะ ในระหว่างการปฏิบัติภารกิจที่ประเทศอิตาลีนะคะ รวมทั้งก็ได้เยี่ยมชมสนามแข่งรถออโตโดโมเอนโซดิโอโนเฟอร์รารีที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีด้วยนะคะ ซึ่งฟอร์มูล่าวันถือสิทธิ์ในการจัดการแข่งขัน FIA Formula One World Championship นะคะ ซึ่งก็เป็นการแข่งขันประจำปีครอบคลุมระยะเวลาประมาณ 9 เดือนด้วยกันนะคะ โดยการแข่งขัน Formula One เป็นหนึ่งในรายการแข่งรถที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก แล้วก็เป็นหนึ่งในซีรีส์กีฬาประจำปีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกด้วยนะคะ มีแฟนๆ มากมายทั่วโลกคุณผู้ชมจะเห็นได้นะคะ จากยอดผู้ติดตามช่องทางโซเชียลต่างๆของ Formula One โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่อง YouTube ของเขาเนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 10.5 ล้าน follower เลยนะคะคุณผู้ชม โดยปี 2024 FIA Formula One World Championship เนี่ยก็ได้จัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนธันวาคมนะคะครอบคลุมการแข่งขัน 24 รายการใน 21 ประเทศนะคะใน 21 ประเทศก็จะมี 5 ทวีปด้วยกันค่ะซึ่งรัฐบาลไทยเราก็สนับสนุนนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของความร่วมมือนะคะเพื่อที่จะศึกษาความเป็นไปได้ค่ะที่ประเทศไทยเราจะได้จัด Formula One นะคะซึ่งเขาก็วางแผนกันไว้ว่าจะจัดที่กรุงเทพเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ที่จะเป็นจริงแล้วนะคะซึ่งถ้าเกิดไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน Formula One ขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่าจะเป็นการสร้างโอกาสนะคะแล้วก็ขยายศักยภาพของประเทศค่ะในการจัดกิจกรรมระดับนานาชาตินะคะและยังส่งผลดีต่อภาพลักษณ์แล้วก็เศรษฐกิจรวมถึงชุมชนนะคะแล้วก็เยาวชนไทยค่ะถือเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์นะคะคุณผู้ชมในนโยบายสำคัญของรัฐบาลเพื่อที่จะสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวไทยนะคะแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมายังประเทศไทยของเราด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
อย่าชะล่าใจกับสิ่งนี้ เมื่อโดนสุนัขกัด สิ่งที่ควรทำอันดับแรกคือ ล้างแผลด้วยน้ำสะอาด ฟอกสบู่อย่างน้อย 15 นาทีและใส่ยาฆ่าเชื้อ หากสุนัขมีเจ้าของ ให้คอยสังเกตอาการอย่างน้อย 10 วัน เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือไม่ รีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุด เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้อง ที่สำคัญ อย่าลืมพาน้องหมาน้องแมวและสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก ไปฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค และอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย โรคพิษสุนัขบ้าป้องกันได้ด้วยวัคซีน
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South ร่วมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เราจะมาต่อกันที่เทศกาลภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกนะคะคุณผู้ชมกับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ Cannes Film Festival 2024 ที่เมืองคานส์สาธารณรัฐฝรั่งเศสนะคะโดยเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรค่ะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เป็นประธานพิธีเปิดคูหาประชาสัมพันธ์ประเทศไทยค่ะในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ Cannes Film Festival 2024 นะคะโดยมีนายอารันบุญชัยค่ะปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายจาตุรนต์ภักดีวานิชค่ะอธิบดีกรมการท่องเที่ยวผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงพาณิชย์ผู้ประกอบการภาพยนตร์ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศหน่วยงานรัฐเอกชนแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนเข้าร่วมณเมืองคานส์สาธารณรัฐฝรั่งเศสนะคะโดยนางยุพากล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมมุ่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์เพื่อที่จะรองรับนโยบาย Thailand Creative Culture Agency นะคะตามนโยบายของรัฐบาลและก็นโยบายกระทรวงวัฒนธรรมค่ะในการที่จะสร้างเสน่ห์วิถีไทยครองใจคนทั้งโลกนะคะด้วยการผลักดันให้ประเทศไทยเป็น1ใน 5 ผู้นำด้านภาพยนตร์ของเอเชียแล้วก็เป็นหมุดหมายการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะเพื่อช่วยสร้างงานสร้างรายได้แก่ประชาชนและชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศซึ่งต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยของเราเนี่ยนะคะก็ ถือว่าได้รับความนิยมนะคะคุณผู้ชมจากทั้งในและต่างประเทศถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยมากๆเลยทีเดียวนะคะอาทิภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะคะที่กวาดรายได้สูงสุดในรอบทศวรรษกว่า720 ล้านบาทนะคะปลุกกระแสของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนี่ยตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะคะภาพยนตร์เรื่องธี่หยดค่ะก็สร้างรายได้นะคะกว่า 480 ล้านบาทแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เนี่ยภาพยนตร์เรื่องหลานม่าค่ะก็ได้ทำรายได้รวมนะคะทั้งประเทศกว่า 300 ล้านบาทนะคะโดยภาพยนตร์เหล่านี้เนี่ยนับว่าเป็นความประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติค่ะทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนั้นเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นนะคะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้กล่าวเพิ่มเติมว่าคณะกรรมการภาพยนตร์และวิดีทัศน์แห่งชาตินะคะโดยกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ร่วมมือนะคะกับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ค่ะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและภาคเอกชนเข้าร่วมส่งเสริมแล้วก็เผยแพร่ภาพยนตร์และก็วิดีทัศน์นะคะณเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปี 2567 นะคะณสาธารณรัฐฝรั่งเศสนะคะโดยมีเอกชนนะคะ เข้าร่วม 12 บริษัทนะคะซึ่งก็จะเป็นบริษัทชั้นนำในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของประเทศไทยนะคะได้แก่ M Studio นะคะสหมงคลฟิล์มแบนติงค่ะเนรมิตหนังภาพหนังฟิล์มนะคะ GDH 559 นะคะ Yggdrasil Group ค่ะ Night Age Picture นะคะบริษัท เบนิโทนฟิล์มจำกัดนะคะ Hollywood Thailand กาตนา Motion Picture Hello Production แล้วก็ Right Beyond รวมถึงสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์วายไทยค่ะภายในเทศกาลเนี่ยก็จะมีหลากหลายกิจกรรมภายในงานนะคะคุณผู้ชมอาทิเช่นกิจกรรมตลาดซื้อขายภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์นะคะนิทรรศการ คูหาประเทศไทยเป็นต้นนะคะนายกภากล่าวด้วยว่าภายในงานคูหาประชาสัมพันธ์ของประเทศไทยเนี่ย มีการสาธิตอาหารไทยให้ผู้ประกอบการนะคะนักลงทุนแล้วก็นักท่องเที่ยวได้ชิมนะคะอาทิต้มยำกุ้งนะคะผัดหมี่โคราชหมี่กรอบใส่กระทงทองนะคะข้าวเหนียวมะม่วงรวมทั้งมอบผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าค่ะซึ่งสะท้อนถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในคูหาประชาสัมพันธ์ประเทศไทยด้วยนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวอาหารและแฟชั่นของไทยค่ะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวไทยสร้างรายได้ส่งเสริมเศรษฐกิจชาติแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศไทยในเวทีโลกด้วยนะคะแล้วก็ในหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถูกส่งเข้าร่วมตลาดภาพยนตร์ในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ที่ฝรั่งเศสเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็เป็นที่พูดถึงมากๆเลยในขณะนี้เนี่ยนะคะก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Paradise of Thorns ค่ะคุณผู้ชมหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนจะรู้จักภาพยนตร์เรื่องนี้ในชื่อของ The Marriage นะคะนำแสดงโดยศิลปินมากความสามารถที่กำลังโด่งดังทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศขณะนี้ก็คือเจฟซาเตอร์นั่นเองนะคะแล้วก็ร่วมด้วยก็คืออิงฟ้าวราหะนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นการร่วมงานกันที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมกำกับโดยผู้กำกับบอสนฤเบศกูโนค่ะผู้กำกับจากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะซึ่งเรื่องราวของ The Paradise of Thorns เนี่ยจะสะท้อนปัญหาในช่วงที่สมรสเท่าเทียมยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะว่าด้วยเรื่องของคู่รักเพศเดียวกันนั่นก็คือทองคำแล้วก็เสกนะคะ ทำงานเป็นเกษตรกรสร้างฐานะร่วมกันนะจนมีสวนผลไม้ใหญ่โตซึ่งได้ข่าวมาว่าเรื่องนี้เนี่ยถ่ายกันที่สวนทุเรียนแห่งหนึ่งนะคะจนวันหนึ่งค่ะเสกเกิดเสียชีวิตกระทันหันก็เลยทำให้ทรัพย์สินทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรวมถึงสวนผลไม้เนี่ย ไม่ได้ตกเป็นของทองคำคู่รักของเขาแต่อย่างใดนะคะแต่กลับกลายเป็นของคุณแม่ของเสกแทนนะคะซึ่งคุณแม่ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านพร้อมกับลูกสาวบุญธรรมนะคะแล้วก็คนสวนนะคะเพราะว่ากฎหมายเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยยังไม่ได้ถูกยอมรับนั่นเองทองคำก็เลยพยายามอย่างมากค่ะที่จะต่อสู้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้สิทธิ์ของการเป็นเจ้าของทรัพย์สินเหล่านั้นนะเพราะเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้เข้าฉายในไทยเร็วๆนี้นะคะซึ่งว่ามาว่าน่าจะได้ฉายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะก็คือปลายปีนี้นั่นเองก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานของ GDH 559 ที่น่าจับตามองมากๆแล้วก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่น่าจะทำรายได้ได้ถล่มทลายเลยหรือเปล่านะคะรวมถึงเราก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือทางด้านของการแสดงนะคะของเจฟซาเตอร์แล้วก็อิงฟ้าด้วยนะคะติดตามชมกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สวัสดีครับพี่ ขอถอยก่อนนะครับ ในฐานะผู้เพิ่งมีประสบการณ์ฝ่าไฟแดงแล้วตาย ผมขอแก้ตัวสาธิตวิธีการขับผ่านสี่แยกอย่างปลอดภัยนะครับ ไม่เร่งให้คิดว่าไฟเหลืองคือไฟแดง หยุดรถหลังเส้น แค่นี้ก็ปลอดภัยไม่มีใครเดือดร้อน
ลดเร็วลดเสี่ยง
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชม เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปชมหุบเขาแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะคะชื่อว่าหุบเขานรกนะคะจิโกคุดานิค่ะซึ่งเป็นหุบเขาที่ตั้งอยู่เหนือบ่อน้ำร้อนโนโบริเบสึนะคะในฮอกไกโดนั่นเองภายในอุทยานแห่งชาติชิโกสึโทยะค่ะซึ่งถามว่าทำไมหุบเขาแห่งนี้ถึงถูกขนานนามว่าหุบเขานรกก็เพราะว่าหุบเขาแห่งนี้เนี่ยมีไอน้ำพุ่งออกมาราวกับควันนะคะในอาณาจักรปีศาจในตำนานนะคะรวมถึงเป็นความเชื่อในเรื่องของศาสนาแล้วก็เทพนิยายในประเทศญี่ปุ่นนะคะที่จะเชื่อมโยงในเรื่องของภูเขาไฟกับนรกนะคะลำธารหุบเขาแห่งนี้จะมีแร่กำมะถันค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำของบ่อน้ำร้อนโนโบริเบสึนะคะซึ่งก็จะมีกลิ่นกำมะถันลอยฟุ้งไปทั่วเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบความผจญภัยค่ะเส้นทางหุบเขาที่นี่เหมาะมากๆสำหรับเหล่านักผจญภัยนะคะที่จะเดินไต่ไปตามหุบเขาใช้ระยะเวลาประมาณ 20-30 นาทีก็จะเจอบ่อน้ำที่มีชื่อว่าบ่อโอยุนุมะค่ะเป็นบ่อน้ำกำมะถันนะคะมีอุณหภูมิประมาณ 50 องศาเซลเซียสนะคะซึ่งจริงๆตามเส้นทางหุบเขาไม่ได้มีแต่บ่อน้ำนี้นะคะแต่มีบ่อเล็กๆหลายบ่อรวมถึงมีบ่อโคลนด้วยนะคะส่วนลำธารที่ไหลมาจากบ่อโอยุนุมะเรียกว่าโอยุนุมะกาวะนะคะเป็นลำธารที่ไหลผ่านผืนป่านะคะโดยนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะนั่งเล่นแล้วก็แช่เท้าลงในลำธารท่ามกลางทัศนียภาพอันงดงามได้เลยนะคะสำหรับช่วงที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยค่ะซึ่งก็จะเป็นประมาณเดือนตุลาคมนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะได้ชื่นชมกับสีสันของต้นไม้กับอากาศที่เย็นสบายนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ความสวยงามของวิวทิวทัศน์เท่านั้นที่นี่เนี่ยยังมีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติค่ะซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นนกกวางแล้วก็ลิงค่ะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยคุณผู้ชมที่หุบเขาจิโกคุดานิเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างออกไปจากหลายๆฤดูกาลนะคะก็จะมี ปกคลุมไปด้วยหิมะ แล้วก็จะมีไอน้ำพวยพุ่งออกมาค่ะคุณผู้ชมก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชื่นชอบมากๆ แล้วก็อยากที่จะเก็บภาพเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ส่วนการเดินทางไปที่หุบเขาแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเดินทางไปได้หลากหลายทางเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรถไฟก็ได้นะคะ รถบัสก็ได้นะคะ เดินทางจากสนามบิน นิวชิโตเซของซัปโปโรนะคะ ก็คือเดินทางสะดวกมากๆเลยใช้เวลาราวๆ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือไม่ก็ประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาที ถ้าหากว่าเดินทางผ่านทางรถบัสนะคะ ซึ่งก็จะตรงไปที่เมืองนั้นเลยนะคะหุบเขานรกจิโกคุดานิเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมติดอันดับสำหรับทริปบ่อน้ำร้อนนะคะ ก็คือถ้าใครอยากจะไปบ่อน้ำร้อนเนี่ยส่วนมากเขาก็จะมาที่นี่กันนะคะ แถมยังมีเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆอีกด้วย รวมถึงความมหัศจรรย์ของความร้อนที่อยู่ใต้ พิภพเนี่ยก็น่าหลงไหลมากๆเลยนะคะ สามารถเรียกได้เลยนะคะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยคือความงดงามที่ผสมผสานนะคะคุณผู้ชมระหว่างความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ รวมถึงวัฒนธรรมความเชื่อนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเอาไว้ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ